สวัสดีค่ะ กัปตันฟาร์มนะคะ เช้านี้ที่ฟาร์มนะคะ ฟาร์มเราตั้งอยู่ที่บ้านโชคหมู่ 4นะคะ อำเภอขวาวสินนรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะคะ เราเริ่มเลี้ยงวัวนะคะ จากเล็กๆนะคะ ค่อยๆขยับไปเรื่อยๆ โดยมีเป้าหมาย เราวางเป้าหมายไว้ว่าเราจะต้องทำได้ประมาณนี้ขนาดนี้แล้วก็ค่อยขยับไปเรื่อยๆนะคะ เรามีความฝันนะคะ เราฝันไว้ว่าเราอยากมีฟาร์ม แบบนี้มันก็ ตอบโจทย์แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ ลักษณะโครงสร้างฟาร์มตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ก็ มาคุยกันในเรื่องของการเลี้ยงวัวนะคะ การเลี้ยงวัวเนี่ย ขอแค่เลี้ยง ก็มีต้นทุนชีวิตแล้วนะคะ คำว่าเลี้ยงวัว มันมีรายได้ที่ชัดเจนนะคะ ไม่ว่าจะสายพันธุ์ไหนนะคะ ที่พี่น้องเราชาววัวได้เลี้ยงกันนะคะ แต่จะเลี้ยงแบบไหนถึงจะเพิ่มมูลค่าให้กับเราได้นะคะ เหมือนพี่น้องเรานะคะ ไม่กล้าที่จะทำ กลัวต่างๆนานา คำว่ากลัวนี่ก็คือเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งนะคะ ในการที่จะ ฉุดเราให้หยุดไม่ให้เราก้าวต่อไป เพราะอย่างนั้น ปัญหาและอุปสรรคการท้าทายนะคะ การได้รับถึงปัญหานั่นก็คือ วิธีการดำเนินชีวิตที่ทำให้เราเข้มแข็งขึ้นนะคะ เราต้องมองกันใน มุมกลับนะคะ ว่าอุปสรรคและปัญหา ก็คือ ยาชูกำลังใจเราให้เรามีแรงผลักดันในการต่อสู้และดำเนินชีวิตนะคะ การเลี้ยงวัวตอนนี้ตอบโจทย์ได้ว่าการเลี้ยงโดยเฉพาะการเลี้ยงวัวขุน การเลี้ยงวัวขุนเราจะไม่พูดถึงการเลี้ยงวัวต้นน้ำนะคะ เพราะว่าเรามีกลุ่ม เครือข่าย กลุ่มปศุสัตว์คุณภาพโควากิวอำเภอขวาวสินนรินทร์นะคะ เรามีกลุ่มของเราในการขับเคลื่อนอยู่แล้ว เราจะมาคุยในเรื่องของการเลี้ยงวัวขุน ตอนนี้การเลี้ยงวัวขุนนะคะ ไม่เพียงพอกับความต้องการของตลาดโดยเฉพาะสายพันธุ์ของวากิวนะคะ คำว่าวากิวนี่ ทำให้คนฟังแล้วถามต่อว่าวากิวคือวัวแบบไหนวัวลักษณะไหน นี่แหละค่ะในฟาร์มเราเป็นฟาร์มวัววากิวนะคะ เป็นฟาร์มวัวที่ สีของวัวคือสีดำนะคะ เป็นเนื้อที่ อร่อยหอม นะคะ อยู่ในระดับต้นของประเทศเลยนะคะ ก็คือเนื้อวัววากิวและความอร่อย ไม่แพ้ชาวต่างชาตินะคะ ตอนนี้เนื้อวากิวได้เป็นที่ ประจักษ์แล้วว่ากลุ่มสุรินทร์เราเนี่ยเลี้ยงวัววากิว มากที่สุดณตอนนี้นะคะแล้วก็ไขมันแทรกดีที่สุดประเด็นตามมา สุดท้ายก็คือความอร่อยของเนื้อความฉ่ำความหอมความมันของเนื้อ จากการเลี้ยงวัววากิวด้วย ธัญพืชด้วยอาหารนะคะ ที่มีคุณภาพจากสหกรณ์นะคะ แล้วก็ กินฟางข้าวหอมมะลินะคะรวมทั้งปลายข้าวและรำอ่อนนะคะ ของเรานะคะ ที่มีอยู่ในบ้านเรานะคะ ก็ทำให้รสชาติของเนื้ออร่อยนะคะ ความต้องการของตลาดก็คือไม่เพียงพอตอนนี้เรา มี butcher ผ่านตรงมาหาเราโดยไม่ต้อง มีพ่อค้าคนกลางนะคะเพราะงั้นพี่น้องเราชาววัวนะคะ ที่สนใจที่จะเลี้ยงวัววากิวนะคะ คือเลี้ยงวัวขุนสามารถเลี้ยงได้1ตัว2ตัวอยู่ที่ความพร้อมมาหาเรานะคะเราจะเคียงคู่ไปด้วยกันนะคะโดยเฉพาะกลุ่มวิสาหกิจปศุสัตว์คุณภาพโควากิว อำเภอขวาวสินนรินทร์ของเรานะคะ เราอยากให้พี่น้องเรานะคะ ได้ประโยชน์มากที่สุดจากการเลี้ยงวัวนะคะสนใจโทรมาหาเราได้นะคะเรายินดีที่จะเคียงคู่กับพี่น้องเรานะคะสวัสดีค่ะ